ค่ะ
พร้อมนะครับ ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะ
Kia Pathumthani Tiwanon นะคะ วันนี้อยู่กับอ้อนแล้วก็พี่นัทค่ะ
พี่นัทค่ะ
ก็วันนี้เราพามาชมบรรยากาศของบูธเกียร์
วันนี้เราจะอยู่ในงาน Motor Show นะคะ ซึ่งเหลือแค่ สอง วันสุดท้ายแล้ว ลูกค้าท่านใดที่ยังลังเลและยังไม่ได้ตัดสินใจ อย่าลืมให้รีบเข้ามาไวๆนะคะ เหลือวันที่ ห้า กับวันที่ หก สอง วันสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นในงานกันว่าวันนี้ในงานเรามีอะไรพิเศษบ้าง
ค่ะ
เราเริ่มจากคันนี้กันเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น แอร์ค่ะ โปรโมชั่นของ แอร์ตอนนี้มีอะไรบ้างคะน้องอ้อน
ก็ในรุ่นของ อี วี ไฟว์ รุ่น Air นะคะ มีโปรโมชั่นถ้าลูกค้าซื้อเงินสดค่ะ รับไปเลยส่วนลดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์นะคะ รับไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสอง เดือน ยังไม่พอค่ะ เรายังมีแถมประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ ฟิล์มเซรามิกรอบคัน อันนี้เรามีให้พร้อมเลย
ด้านคนขับนะคะ
ค่ะ
คนนั่งได้เป็นไฟฟ้าไหมพี่
เบาะคนนั่ง อ่า อันนี้จะไม่ ไม่ได้ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะได้ในส่วนของเบาะผู้ขับขี่ค่ะ จะเป็นในส่วนได้ปรับไฟฟ้า แล้วก็จะมี Wireless Charge มาให้นะคะ ในรุ่น Air
ส่วนหน้าจอหน้าจอตรงหน้าจอผู้ขับขี่นี่คือได้เหมือนกันทุกรุ่นไหมครับ
หน้าจอผู้ขับขี่ ถ้ารุ่น Light กับ อ่า ไซส์อะค่ะ ก็คือจะได้เป็นไซส์เดียวกัน ในรุ่น Light กับ Air ค่ะ
สำหรับรุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดเอ่อไม่ได้ยังไม่ถูกใจตัวแคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ เรามีส่วนลดพิเศษให้ลูกค้าถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท มาพร้อมตัววอลชาร์จ แล้วฟรีค่าติดตั้งให้ที่บ้านด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปดูรุ่นอื่นกันนะคะ ว่าในงานเราโชว์ตัวไหนมั่ง
ก่อนไปขอไปดูหน้าตา wall box หน่อยได้ไหมคะว่า
ได้ค่ะ
ดูดูวัน
อ่า
นี่เราเอาแถมนี้ให้เลยใช่ไหมถ้าเกิดตัวเป็นตัวนี้ไหมครับ
ไม่ใช่ตัวนี้ค่ะ
ใช่อ่าไซส์ เจ็ดกิโลวัตต์
แถมเป็น เจ็ด กิโลวัตต์ค่ะ
นี่ค่ะ
แต่ว่าหน้าตาจะเป็นตัวที่เราโชว์อยู่หน้าบูธค่ะ อันนี้สำหรับลูกค้าที่ต้องการสั่งซื้อเพิ่ม
ซื้อ
เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันนะคะ สำหรับ สอง ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว จี ที Line สำหรับตัวชุดแต่งพิเศษ มีเฉพาะสีขาวเท่านั้นค่ะ
จี ที Line เพิ่มอะไรขึ้นมาพี่
รุ่น อี วี ไฟว์ ก็จะได้เป็นหลังคาเป็นสีดำค่ะ เป็นทูโทน รถ ตัวรถสีขาวหลังคาได้สีดำค่ะ เป็นชุดแต่ง แล้วก็ที่โชว์จะมีคันสีขาว
คุยไม่เป็นรุ่นนี้เธอ
เกียร์เซลส์ประเทศไทย
ผ่านเลย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธเกียร์ เพราะเราเชื่อว่าการเดินทางสามารถสร้างแรงบันดาลใจได้
ขึ้นไปด้านบนก่อน
เราจึงสร้างสรรค์และพัฒนายนตรกรรม
ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวอี
ที่จะทำให้คุณใช้เวลาที่มีค่าร่วมกับคนที่คุณรักได้อย่างเต็มที่
วีไฟว์ นะคะรุ่นจี ที Line ข้างนอก
ผ่านแนวคิด
ก็จะแต่งหล่อๆให้แบบนี้เลยมาพร้อมตัวล้อแม็กขอบ
Movement that Inspires
ยี่สิบ ค่ะ
และด้วยปรัชญาการออกแบบยนตรกรรมที่ล้ำสมัย
พี่ยอด
ผสมผสานโลกแห่งธรรมชาติ Opposite United เพื่อยกระดับการใช้งาน และทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ
อันนี้อ่ะ
ในวันนี้ Kia Sales ประเทศไทย พร้อมแล้วที่จะพาคุณออกเดินทาง
ส่วนเบาะด้านในค่ะจะได้เป็นสีดำทูโทนสลับครีมค่ะ
ไปกับยนตรกรรมแห่งอนาคตเพื่อเติมเต็มช่วงเวลาที่มีค่าของคุณให้คุ้มค่าในทุกการเดินทาง The Kia อี
แป้นเบรกจะมีเป็นชุดแต่งโครเมียม
วีไนน์ รถเอส ยูวีหก ที่นั่ง
ที่แป้นเบรกให้ค่ะ
ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับรางวัลระดับโลกมากมาย
ตัวนี้ภายในก็จะเป็นแต่งเฉพาะจี
อาทิ
ที ด้วยเหมือนกัน
รางวัล World Car of the Year
ใช่ ค่ะอันนี้ก็คือเป็น
และ World Electric Vehicle จากงาน
เฉพาะ จี ที Line เลยค่ะ
World Car Awards ประจำปีสองพันยี่สิบสี่
แพงจากตัวธรรมดาขึ้นเท่าไหร่ครับพี่
รางวัล Best of the Best จาก Red Dot Award
เอ่อ ถ้า มา ถ้าเริ่มถัดมาค่ะจากรุ่นขับสี่
รางวัล ไอดี อี เอ Gold จากงาน International Design Excellence Awards
All Wheel Drive ค่ะรุ่นนี้จะแพงขึ้นมาอีกหนึ่งแสนบาท
และล่าสุดกับ Women's Worldwide Car of the Years ทั้งหมดนี้เป็นการยืนยันถึงความเป็นเลิศของการออกแบบ The Kia อี วีไนน์
ให้พี่นัทกับพี่อ้อนพาไป ดูจุดเด่น
The Kia อี วี ไนน์
เบาะโดยสารแถวหลังหน่อยว่านั่งสบายแค่ไหน
ยกระดับการขับขี่ของคุณให้เหนือชั้นกว่าที่เคยสัมผัส
เข้าไปลองปรับ
เดี๋ยวพี่ไปนั่งฝั่งนู้น
ด้วยการออกแบบด้านหน้าแบบ Digital Tiger Face พร้อมกระจังหน้าในสไตล์ Digital Pattern Lightning Grille ช่วยเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์และล้ำสมัย
ภายในห้องโดยสารนะคะ กว้างมาก
ให้คุณสัมผัสกับประสบการณ์ที่เหนือกว่าในทุกการเดินทาง
ทั้งช่วง legroom และ headroom เหลือเยอะเลยค่ะ
กับภายในห้องโดยสารที่หรูหรา
ข้อดีของตัวอี วี ห้า นะคะจะมีแอร์ด้านหลังให้ช่องแอร์ด้านหลังให้
ออกแบบเบาะนั่งด้านหน้าและแถวที่สอง
ทั้งซ้ายและขวา
แบบ Relaxation ปรับเอนนอนและเลื่อนแบบไฟฟ้า
ก็ ส่วนด้านหลังเบาะก็จะมีตัวเสียบของตัว Type C ให้นะคะชาร์จไฟ
พร้อมเบาะรองขา ระบบระบายอากาศ ระบบอุ่นเบาะ
Type C
และระบบนวด
ก็จะมีถาดม
สำหรับีเบาะนั่งแถวสอง
สำหรับรุ่นนี้
หากไม่มีลูกค้า
ให้
อ่า
ลองเปิด
ประสบการณ์การเดินทางที่ผ่อน
อ่า
อ่า
คลายอย่างแท้จริง
รุ่นนี้ก็จะมีถาดให้ค่ะ
สะดวกสบายยิ่งขึ้น
ไว้สำหรับตั้ง iPad
กับ Panoramic Wide Display ขนาด
ของน้องๆ เวลาเดินทางไกล
ยี่สิบเก้าจุดหกนิ้ว รองรับทุกการเชื่อมต่อ Android Auto และ
ๆแล้วของเราจะมีในส่วนของ
Apple CarPlay แบบไร้สาย
ตู้ทำความเย็นให้ค่ะ
พร้อมกล้องมองภาพรอบทิศทาง Surround View Monitor
นี่ก็รักษาอุณหภูมิค่ะ
แบบสามมิติ
ถ้าเป็นอุณหภูมิความเย็นอยู่ที่ห้าองศาแล้วก็อุณหภูมิความร้อนอยู่ที่ห้าสิบห้าองศาค่ะ
ให้คุณมั่นใจในทุกมุมมอง และระบบเครื่องเสียง Meridian สิบสี่ตำแหน่ง นอกจากนี้ The Kia อี วี ไนน์
ดูด้านท้ายด้วย
ยังมีระยะการเดินทางสูงสุดถึง หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี พร้อมระบบการชาร์จแบบรวดเร็วพิเศษ
ชุดแต่งด้านหลังก็เป็นสี
สามร้อยห้าสิบกิโลวัตต์ The Kia อีวีไนน์
ของ
จี ที Line All-Wheel Drive
เอกลักษณ์เฉพาะของ ตัว จี ที Line ค่ะ
มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า Dual Motor ที่ให้กำลังรวมถึง สามร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า และแรงบิดรวม เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ที่ทรงพลัง
ฟังก์ชันข้างหลังมีอะไรบ้างครับ ปรับได้ไหมพี่ปรับฟังก์ชัน
ช่วยให้ The Kia อี วีไนน์ สามารถพุ่งทะยานขึ้นจาก ศูนย์ถึง
อ่า
หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง
สำหรับรุ่นนี้นะคะตัวเบาะเราจะพับเก็บ
ห้าจุดสามวินาที
แบบเรียบเลย
ให้คุณปลอดภัยในทุกการเดิน
ก็
พับ
ทางค่ะ
เป็น
ง่ายๆค่ะ
ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง
ยกขึ้นมาเป็น โต๊ะหรือว่าที่นั่งทำงานได้เลย
Blind Spot Collision Avoidance Assist ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในช่องจราจร Lane Keeping Assist
กว้างค่ะด้านหลัง
ระบบรักษาความเร็วคงที่อัตโนมัติแบบแปรผัน Smart Cruise Control with Stop and Go และระบบป้องกันการชนด้านหน้า พร้อมตรวจจับรถยนต์ คน และจักรยาน พร้อม Junction Assist Forward Collision Avoidance Assist
ตัวเบาะพับเรียบค่ะ ห้อง โดยสารกว้าง
The Kia อี
เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งทั้งหลายนะคะสำหรับรุ่นนี้
วี ไนน์ ทุกรุ่น มาพร้อมกับแพ็กเกจสิบเจ็ด เจ็ด แปด ฟรีค่าบำรุงรักษาตามระยะ สิบ ปี รับประกันคุณภาพเจ็ด
ไปดูตัวอื่นบ้าง
ปี
มีตัวไหนที่น่าสนใจครับพี่นัท
บริการช่วยเหลือฉุกเฉินเจ็ด ปี
ก็
เดี๋ยวเราพาไปดูรุ่นคานิวาลกันค่ะ
พร้อมรับประกันแบตเตอรี่รถยนต์ High Voltage Battery แปดปี
ว่าวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษบ้าง
Kia Home Charger หนึ่ง ชุดพร้อมติดตั้ง และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเป็นเวลา หนึ่ง ปี สัมผัสประสบการณ์ใหม่แห่งการเดินทางกับ The Kia อี วี ไนน์ Here to reshape the way we move. The Kia อี วี ไฟว์ ยนตรกรรมเอส
ตอนนี้เราอยู่กับคานิวาลนะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเอสแอลเอ็กซ์
ยูวีไฟฟ้าขนาดกลาง โดดเด่นด้วยดีไซน์ภายนอกที่ล้ำสมัย
ค่ะ
ด้วยไฟหน้าและไฟท้ายแอล
ตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้างคะนอน
อี ดี Star Map มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Tiger Face
รุ่นแอลเอ็กซ์ ค่ะ เป็นรุ่นเริ่มต้น
มือจับประตูแบบ flush ท้ายและฝาท้ายไฟฟ้าอัจฉริยะที่ให้คุณใช้งานได้อย่างง่ายดาย
อของรุ่น Carnival สี่แถว สิบเอ็ดที่นั่งค่ะ รุ่นนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันสอง ดีเซลเทอร์โบ ในงานรุ่นนี้ได้ส่วนลดสูงสุดค่ะ
สะดวกสบายและผ่อนคลาย ด้วยเบาะนั่งคนขับแบบ Relaxation ปรับด้วยไฟฟ้า
อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นสามพันบาท
ระบบนวดแบบ Air Cell หก จุด ระบบระบายอากาศ และระบบอุ่นเบาะ เพลิดเพลินกับการเดินทางด้วยโต๊ะแบบพับเก็บได้ บริเวณหลังเบาะผู้โดยสาร พร้อมช่องแช่ที่มาพร้อมฟังก์ชันทำความเย็นและความร้อน เบาะนั่งด้านหลังสามารถปรับระดับและพับเก็บได้แบบราบเรียบ รวมไปถึงแผงปิดสัมภาระอเนกประสงค์
ตัวนี้ภายในเป็นยังไงครับพี่อธิบายหน่อยครับ
ค่ะ
ที่สามารถปรับเป็นโต๊ะหรือชั้นวางของได้
รุ่นนี้นะคะภายใน เบาะจะเป็นผ้ากำมะหยี่นาโนค่ะอันนี้
เชื่อมต่อประสบการณ์การขับขี่ ด้วยระบบ Infotainment และจอแสดงผลแบบ Panoramic Wide Display ขนาด
สีเป็นทูโทนค่ะสีครีมสลับ ดำ
ยี่สิบเก้าจุดหก นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto
ฟังก์ชันการใช้งานต่างจากตัวอื่นๆตัวสูงกว่านี้ไหมฮะ
และ Apple CarPlay แบบไร้สาย มาพร้อมระบบเครื่องเสียง Harman Kardon
ถ้า รุ่นเริ่มต้นนะคะ แอลเอ็กซ์ นะคะประตู
ที่จะเติมเต็มในทุกการเดินทาง
จะเป็นระบบแมนนวลค่ะแต่ก็เวลาเปิดปิดจะค่อนข้างเบานะคะเปิดปิดง่ายเนี่ยค่ะ
ยกระดับความปลอดภัยให้ทุกการเดินทาง ด้วยระบบ เอ ดาส Advanced Driver Assistance System
เบาะคู่หน้า
กับระบบรักษาความเร็วคงที่อัตโนมัติแบบแปรผัน
จะ เป็นเบาะ ไม่ได้ปรับไฟฟ้านะคะ
ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องจราจร
แล้วก็ตัว
ระบบป้องกันการชนด้านหน้า
ปรับ
ตรวจจับรถยนต์
ปรับแอร์พวกหน้าจอไฟอะไรอย่างนี้มันต่าง
คนและจักรยาน พร้อม Junction Assist
ปุ่มปรับแอร์ด้านหน้าค่ะก็จะเป็นปุ่ม
ระบบช่วยเตือนและป้องกันการชนรถในมุมอับสายตา
ควบคุมแบบหมุนค่ะดีไซน์เป็นแบบลูกบิดค่ะ
ระบบแจ้งเตือน และหลีกเลี่ยงการชนขณะถอยหลัง พร้อมกล้องมองรอบทิศทาง Surround View Monitor The Kia อี วี ไฟว์ มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด หกสิบสี่และ
ส่วนหน้าตานี่เหมือนเหมือน
แปดสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง
ค่ะ
กับตัวที่สูงขึ้นไหมฮะ
รองรับระยะทางวิ่งสูงสุดหกร้อยหกสิบห้ากิโลเมตรขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อคู่หน้าและมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อนสี่ล้อรองรับการชาร์จเร็วดี
ในส่วนของด้านหน้านะคะกระจังด้านหน้าดีไซน์จะต่างกันค่ะ อันนี้ก็จะกระจังด้านหน้าดีไซน์จะออกเป็นแบบสปอร์ตค่ะ รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ
ซี ชาร์จ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในสามสิบหก
ถ้าขยับจากตัวนี้เป็นตัวไหนครับพี่อ้น
ถ้าขยับจากรุ่นนี้ค่ะก็จะเป็นรุ่นอีเอ็กซ์ค่ะ
นาที และรองรับการจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกวี ทู แอล และพบกับ The Kia อี
จะ
วีไฟว์จีที Line All Wheel Drive
อยู่คันด้านหน้าค่ะเป็นสีเทา
โดดเด่นขึ้นกับดีไซน์สปอร์ต ด้วยการออกแบบสี two-tone
ตัวนี้จะเป็นรุ่นอีเอ็กซ์นะคะ
ทั้งภายนอกและภายใน
มาพร้อมประตูไฟฟ้าทั้งสามด้านมีฝาท้ายแล้วก็ประตูสไลด์ซ้ายขวา
บ่งบอกความมีสไตล์เป็นเอกลักษณ์สะท้อนความล้ำสมัย ปราดเปรียวด้วยไฟเลี้ยวแบบ Sequential แอล อี ดี และไฟ แอล อี ดี ตกแต่งบริเวณกระจังหน้าที่เชื่อมต่อกัน
อันนี้ก็จะได้เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าค่ะ
มาพร้อมล้ออลลอยขนาดยี่สิบ นิ้ว และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมของระบบ All Wheel Drive
แอร์แยกโซนซ้ายขวา แล้วก็ด้านหลัง
The Kia อี วี ไฟว์
เป็นเบาะหนัง
มาพร้อมกับราคาพิเศษ
แล้วก็
เริ่มต้นที่
ในส่วนของ
หนึ่งจุดศูนย์เก้าเก้าล้านบาท
ด้านหน้าจะมีเป็นช่องชาร์จไฟมี wireless charge ให้ค่ะ
และแพ็กเกจเจ็ด เจ็ดแปด ฟรีรับประกันคุณภาพ เจ็ด ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน เจ็ด ปี พร้อมรับประกันแบตเตอรี่รถยนต์ High Voltage Battery แปด ปี และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งปี
สำหรับที่เราเนี่ยขายขายในรุ่นไหนดีที่สุดครับ
รุ่น Air Earth Exclusive All Wheel Drive
สำหรับ ตัวคานิวาลเองนะคะ
และ Earth Long Range
ตัวที่เป็นตัวยอดฮิตของเราจริงๆ
มาพร้อมส่วนลดพิเศษมูลค่าหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะอีเอ็กซ์นะตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะเรามีส่วนลดให้ลูกค้าสูงสุดถึง
และสำหรับรุ่น Light ส่วนลดพิเศษสองแสนบาท
สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทเลยค่ะ
พิเศษสำหรับรุ่นจี ที Line All Wheel Drive อัตราดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์
หรือลูกค้าสนใจจะเป็นตัวโปรโมชั่นสำหรับดอกเบี้ยนะคะตอนนี้เรามีฟรีดอกเบี้ยให้ลูกค้าอยู่ที่ห้าปีนะคะ
พร้อมพาคุณกล้าออกไปสู่ทุกจุดหมายอย่างมีสไตล์ กับ The Kia อีวีไฟว์
หกสิบงวดเลย สำหรับรุ่นนี้
Make a bold move The Kia Carnival ยนตรกรรมพรีเมียม เอ็ม พี วี รุ่น สิบเอ็ด ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่ง
เราก็จะพามาดูในส่วนของตัว Luxury นะคะ
กับเอกลักษณ์กระจังหน้าแบบ Tiger Nose ไฟหน้าแอล
ตัวนี้ด้านนี้เลยค่ะทางนี้เลยค่ะจะเป็นตัวเจ็ดที่
อี ดีแบบโปรเจคเตอร์ พร้อม Daytime Running Light และไฟท้ายที่สะดุดตา
นั่งของเรา
ภายในเหนือกว่าด้วย Panoramic Dashboard Display ประกอบด้วย หน้าจอสำหรับคนขับ
อ่าถ้า รุ่นนี้จะเป็นแบบ
Digital Supervision Cluster
เจ็ดที่นั่งค่ะ
ขนาด สิบสองจุดสามนิ้ว
จะมีเป็น คานิวัลค่ะจะมีสามรุ่นย่อยนะคะ
และหน้าจอระบบสัมผัส
เป็น แอล เอ็กซ์อี
มัลติมีเดีย
เอ็กซ์
ขนาด สิบสองจุดสาม
แล้วก็เอส
นิ้ว
เอ็กซ์ แอล แต่รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Luxury ค่ะเป็นแบบเจ็ดที่นั่ง
ที่ให้คุณควบคุมสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดาย
ด้านในเนี่ยค่ะเราจะได้เป็นเบาะกัปตัน
พร้อมกล้องมองภาพรอบทิศทาง
ซีทค่ะ
Surround View Monitor
ได้พื้นที่กว้างแล้วก็สะดวกสบายในการ
Wireless Charger และเครื่องเสียง Bose สิบสอง ตำแหน่ง
นอนหรือว่านั่ง
สำหรับรุ่น เอส เอ็กซ์ แอล Luxury เจ็ดที่นั่ง
ทำให้การเดินทางค่อนข้างสะดวกสบายมากค่ะ
ห้องโดยสารที่หรูหราแบบ First Class Lounge
แล้วก็จะมีใน เป็น
ติดตั้งเบาะนั่งแถวที่สองแบบพรีเมียม
จอที่หัวหมอนสองจอค่ะ
ปรับเอนด้วยไฟฟ้า
ด้านบนรุ่นนี้ก็จะมีซันรูฟนะคะให้ความโปร่งรู้สึกสบาย
พร้อมเบาะรองขา ระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ
เวลาที่นั่ง
มาพร้อม Relaxation Mode ที่สามารถปรับเอนและปรับเบาะนั่งอัตโนมัติเพียงสัมผัสเดียว
เบาะคู่หน้าค่ะ อันนี้จะปรับไฟฟ้าแล้วก็มีระบบ
พร้อมกับ Dual Sunroof
อุ่นร้อนเย็นมาให้นะคะ
สะดวกสบายยิ่งขึ้น
ดีไซน์หัวเกียร์เป็นแบบลูกบิดค่ะ
กับประตูสไลด์ไฟฟ้า Smart Power Sliding Door ด้วยการทำงานร่วมกับ Smart Key
ไปดูที่เก็บของด้านหลัง
ที่จะทำให้ประตูสไลด์เปิดได้เองเมื่อยืนใกล้
ค่ะเดี๋ยวพาไปชมที่เก็บของด้านหลังนะคะ
โดยไม่จำเป็นต้องกดปุ่มใด ๆ และ Smart Tailgate ที่ให้คุณเปิดปิดประตูท้ายได้สะดวกยิ่งขึ้น
อ่า ด้านหลังค่ะก็จะ
The Kia Carnival มาพร้อมกับเครื่องยนต์
เบาะแถวสามนะคะ
Smart Stream Diesel สองจุดสอง
เราสามารถพับแล้วก็เก็บลงมาได้เรียบเลย
มาตรฐาน Euro ไฟว์
สำหรับถ้าเราเดินทางไกลนั่งประมาณสักสี่ท่าน
ที่ได้รับการพัฒนาให้ทำงานเงียบ และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น
ด้านหลังก็ขนสัมภาระได้เยอะเลยค่ะ
ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสอง แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สี่สิบห้า กิโลกรัมเมตร
ค่ะถัดมาก็จะเป็นรุ่น Sorento ค่ะ
เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่
รุ่นนี้ก็มีลูกค้าให้ความสนใจเยอะค่ะ
ด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ พร้อม Paddle Shift
รุ่นนี้จะเป็น Sorento
เพื่อการขับขี่ที่สมดุลทั้งสมรรถนะ
เอชอี วีค่ะเป็นรุ่นไฮบริด
และการประหยัดน้ำมัน The Kia Carnival ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแบบ เอ ดา เอส
ราคาในงานค่ะ ราคาพิเศษเลยอยู่ที่ล้าน
Advanced Driver Assistance System ที่ช่วยให้คุณมั่นใจยิ่งขึ้นกับ
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะราคานี้หักส่วนลดแล้วนะคะสำสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อเงินสดค่ะ
ระบบป้องกันการชนด้านหน้าพร้อมตรวจจับรถยนต์ คน
หรือว่าถ้าลูกค้า
และจักรยาน Forward Collision Avoidance Assist ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง
ตัวนี้จุดเด่นยังไงพี่
Blind Spot Collision Avoidance Assist
จุดเด่นของตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ระบบป้องกันการออกจากรถ
อ่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นไฮบริดค่ะ
ขณะมีรถวิ่งมาด้านข้าง
ก็คือ
เป็น เอช อี วี
Safe Exit Assist
รุ่นนี้จะเป็น เอชอีวีค่ะ
ระบบรักษาความเร็วคงที่อัตโนมัติแบบแปรผัน
อุ้ยโทษโทษโทษ
Smart Cruise Control ระบบแจ้งเตือนและหลีกเลี่ยงการชนขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Collision Avoidance ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องจราจร Lane Following Assist และ Lane Keeping Assist
พี่แนทลอง เข้าไปนั่งให้ดูหน่อยฮะ
ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีผู้โดยสารอยู่ด้านหลัง
อธิบายหน่อยครับ
Rear Occupant Alert The Kia Carnival มาพร้อมกับราคาพิเศษ เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดห้าเก้าเก้า ล้านบาท และแพ็กเกจรับประกันคุณภาพยาวนานห้าปี
ภายในกว้างค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองปรับแถวให้ดูนะคะว่าเราจะเข้าไปด้านหลังยังไง
ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินห้าปี พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปี ออกเดินทางไปกับ The Kia Carnival ทั้งในรุ่น แอล เอ็กซ์
อ่า อันนี้วิธีขึ้นด้านหลังนะคะ
อีเอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ แอล
สำหรับรุ่นนี้
และเอส เอ็กซ์แอล Luxury รถยนต์อเนกประสงค์ที่เป็นได้มากกว่ารถครอบครัว
ก็จะเป็นใน
ก้าวสู่อีกระดับในทุกการเดินทางกับ The Kia Sorento
สำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็น
สุนทรียะของการออกแบบ
ตัวเอช อีวีอัตราในการประหยัดน้ำมันของเขานะคะ
ที่ให้ความสำคัญกับฟังก์ชันการใช้งานจริง
ตัวนี้กินน้ำมันอยู่ที่สิบแปดจุดเก้ากิโลลิตรค่ะ
The Kia Sorento รถยนต์อเนกประสงค์เอส ยู วีหก และ เจ็ด ที่นั่ง พร้อมเทคโนโลยีขับเคลื่อน
โซเลนโตนะคะ เราจะมีทั้งหมดสองรุ่นก็จะเป็นตัว
ที่ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนไฮบริดและ Plug-in Hybrid
ไฮบริดแล้วก็ตัวปลั๊กอินไฮบริดเดี๋ยวเราให้น้องอ้อนพาไปดูตัวปลั๊กอินไฮบริดด้านหลังกันค่ะ
ผสานการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้า และเครื่องยนต์เบนซิน Smart Stream Turbo ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร ให้กำลังรวมสูงสุด
ค่ะ
สองร้อยหกสิบห้าแรงม้า
อันนี้ก็ด้านหลัง
และแรงบิดสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ
มีพื้นที่นะคะเก็บของเก็บสัมภาระได้เนี่ยค่ะ
หก สปีด Shift by Wire
อันนี้คืออะไร
พร้อมระบบขับเคลื่อนแบบ สอง ล้อหน้าในรุ่นไฮบริด และแบบ สี่ ล้อ All Wheel Drive
ใช่ใช่ค่ะ
ในรุ่น Plug-in Hybrid
เป็นช่องแบตเตอรี่
พร้อมช่วงล่างที่ให้คุณควบคุม และขับขี่ได้อย่างมั่นใจตลอดเส้นทาง
อ่ารุ่นนี้จะเป็นพี
ดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบ
เอช อี วีค่ะ
แอล อี ดี รูปทรงเรขาคณิต
ก็อันนี้
ไฟท้ายแอล
ชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งนะคะวิ่งได้หกสิบหกกิโลเมตรค่ะ
อี ดี แสดงสัญญาณไฟเบรก และไฟเลี้ยวแนวตั้ง พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว เปิดกว้างทุกมุมมอง
รุ่นนี้จะเป็นขับสี่ all wheel drive นะคะ
ด้วย Panoramic Sunroof สะดวกสบายด้วยฝาท้ายไฟฟ้า Smart Tailgate ที่เปิดปิดได้อัตโนมัติ
พิเศษค่ะในงาน ราคาอยู่ที่ล้านแปดเก้าเก้า
หรูหราและใช้งานได้จริงกับการออกแบบภายใน ด้วยการออกแบบเบาะนั่งทั้ง สาม แถวที่สามารถนั่งได้อย่างสบาย เบาะนั่งแถวที่ สอง แบบกัปตันซีท ปรับตำแหน่งแยกกันอย่างอิสระ
ขายไม่เป็นอ่ะ
อีกทั้งยังช่วยให้ผู้โดยสารแถวที่สามเข้าออกห้องโดยสารได้อย่างง่ายดาย
ขายไม่เป็น
เบาะนั่งคู่หน้ามาพร้อมกับระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ ผ่อนคลายในทุกเส้นทางด้วยระบบปรับอากาศที่ปรับอุณหภูมิแยกสองโซน พร้อมด้วยช่องระบายอากาศสำหรับผู้โดยสารทั้งสามแถว เพลิดเพลินตลอดการเดินทางด้วยระบบเครื่องเสียง Bose สิบสอง จุด หน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ สิบจุดสองห้า นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay
พูดหน่อยพี่
หน้าจอแสดงผลข้อมูล
สำหรับรุ่นนี้นะคะ
ต้องไปนั่งเล่นนะฮะ
การขับขี่แบบ Digital Supervision ขนาด
ต้องไปลองเล่น
สิบสองจุดสาม นิ้ว พร้อม Head-Up Display และพอร์ต
ตัวนี้ต่างกับตัวเมื่อกี้ยังไง
ตัวนี้จะเป็น
ชาร์จยู
หกที่นั่งค่ะ
เอส บีเพื่อรองรับผู้โดยสารในทุกที่นั่ง
สามารถเดินขึ้นตรงช่องกลางง่ายๆเลยเราไม่ต้องมีเบาะตรงนั้นให้เกะกะนะคะ
มากกว่าความสะดวกสบายในการเดินทาง คือความปลอดภัยขั้นสุดด้วยระบบรักษาความปลอดภัย
หรือจะกดจากตรงนี้ก็ได้
Advanced Safety Technology กับ ระบบป้องกันการชนด้านหน้า พร้อมตรวจจับรถยนต์ คน และจักรยาน Forward Collision Avoidance Assist ระบบรักษาความเร็วคงที่อัตโนมัติ
ภายในกว้างค่ะ มาพร้อมตัว
ก็
แบบแปรผัน
หลังคาสโลปค่ะ
ด้านหลังก็จะมีช่องแอร์มาให้นะคะปรับอุณหภูมิได้มียู
Smart Cruise Control ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าม
เอส บี ค่ะ
Blind Spot Collision Avoidance Assist ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในช่องจราจร Lane Following Assist ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาบนหน้าจอ Blind Spot View Monitor
ก็ อันนี้ก็จะเป็น ตัว wall charge ค่ะ
The Kia Sorento มาพร้อมกับราคาพิเศษเริ่มต้นที่
รุ่นนี้เนี่ยชาร์จ หนึ่งครั้งวิ่งได้สูงสุดหกสิบหกกิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จค่ะ
หนึ่งจุดหกเก้าเก้าล้านบาท และแพ็กเกจ เจ็ดเจ็ดแปด ฟรี รับประกันคุณภาพ เจ็ด ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน เจ็ด ปี รับประกันแบตเตอรี่รถยนต์ High Voltage Battery แปด ปี พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง
ก็เดี๋ยว
หนึ่ง ปี
เราไป
ไปสรุปโปรโมชั่นให้ดูหน่อย
ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน
สรุปโปรโมชั่นในงานกันนะคะ
กับ The Kia Sorento เพราะทุกวันนี้การใช้งานได้จริง คือภาพลักษณ์ที่ดูดียิ่งกว่าที่เคยเป็นมา ให้คุณสัมผัสกับยนตรกรรมจากเกียร์อย่างใกล้ชิดมากขึ้น กับการทดสอบรถยนต์บริเวณลานทะเลสาบหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากบริษัทเฮียและเจ้าหน้าที่ฝ่ายนี้
ข้างหน้านี้
พร้อมให้คุณออกเดินทางเพื่อค้นหาแรงบันดาลใจ
สรุปโปรโมชั่นให้หน่อยฮะว่าสรุปแล้วเกียร์เรามีอะไรบ้างแต่ละรุ่น
ไปกับ เกียร์เซ
อ่าก็ในส่วนของเกียร์ค่ะรุ่น
ประเทศไทย
อี วี ไฟว์ มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะพี่พี่นัท
ก็ตอนนี้นะคะสำหรับ อี วี ไฟว์ นะคะ ทางเลือกที่หนึ่งลูกค้าสามารถเลือกเป็นส่วนลด สูงสุดได้ถึง สองแสน บาทนะคะ ในส่วนของตัวรุ่นไลท์หรือจะเลือกเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนยาวถึง เจ็ดสิบสอง งวดได้ค่ะ ส่วนคานิวาลน้องอ้อนโปรโมชั่นเหลืออะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะรุ่น Carnival นะคะก็จะมีในงานค่ะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หกสิบ เดือน หรือลูกค้าเลือกรับส่วนลดได้แต่ละรุ่นนะคะก็คืออย่างถ้ารุ่น แอล เอ็กซ์ เนี่ยส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท หรือว่าในรุ่นของ อี เอ็กซ์ ก็ได้ส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รุ่น เอส เอ็กซ์ แอล ได้รับส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นสี่แสน สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ในส่วนของ Sorento นะคะ รุ่น ไฮบริด ส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาท ในรุ่นของ Plug-in Hybrid ส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ สองแสน บาทเลยค่ะ
สำหรับใครสนใจ อยากจะจ องรถกับพี่ๆติดต่อได้ทางไหนบ้าง
อ่าก็คือของเราจะมีในช่องช่องทางของเพจ Kia Pathumthani Tiwanon ลูกค้าสามารถทักเข้ามาหรือสอบถามข้อมูลหรือเงื่อนไขการจองกับพวกเราได้เลยค่ะ หรือว่าอ่าตอนนี้เรามีงาน สอง วันสุดท้ายเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ ลูกค้าสามารถทักหรือว่าเข้ามาหาเซลล์ของ Kia Tiwanon ได้ กับพวกเราได้เลยค่ะ
อยากโทรหาพี่อ้อนพี่นัทได้ทางไหน
ของพี่นัทค่ะเบอร์โทร
ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากจะให้นัดดูแลสามารถโทรหานัดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก หก เก้า สอง เก้า ค่ะ
ค่ะ
หรือของน้องอ้อนก็ได้ค่ะ
อ่าใช่ค่ะอย่างเอ่อถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลแคมเปญหรือว่าสนใจทดลองขับ หรือว่าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาจองที่บูธหรือว่าอยากจองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ติดต่อมาที่อ้อนได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด เก้า ห้า ยินดีมาให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ
เหลือเวลาให้ลูกค้าตัดสินใจอีก สอง วันสุดท้ายนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาหาพวกเราที่เมืองทองได้เลยค่ะ หรือสะดวกที่จะโอนจองก็สามารถโอนจองผ่านบริษัทได้เลยนะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่ในมอเตอร์โชว์ปีหน้านะคะ
บ๊ายบาย